มีใครซื้อ
นี่นะ คุณแม่ใจดีมากๆเลยนะ
โอ้ยดีใจจนจะเป็นลม
เยละดีใจเยละดีใจได้เสื้อแล้ว
พ่อค้าอยู่ด้วยเหรอคะพ่อ ขอบคุณค่ะ
โอ้โห นี่นะคะใจดีมากๆเลยนะคะได้เสื้อแล้วนะคะ
โอ้ยเดี๋ยวหนูไปเลือกก่อนนะ เดี๋ยวหนูไปเลือกเสื้อคุณแม่ก่อน โอ้ยแม่แมวทำไมมาเลือกคุณแม่ เจ้า
โอ
ไปได้เจอแล้วเด้อนี่เจ้า
้ เอฟซี นะฮะใจดีมากเลยนะครับ
ของ
เป็นทั้งสายบุญสายธรรมแล้วก็มีน้ำใจด้วยนะครับ
ค่ะเป็นทั้งสายบุญมีน้ำใจนะคะ
ซื้อเสื้อให้กับ อ่ายูทูบเบอร์แล้วก็แม่ค้านะฮะนี่นะครับ
นี่นะคะช่วย
ขอบคุณมากมาก
คนละหนึ่ง
อุดหนุน
เลยนะคะยี่สิบเก้า
ตัวหนึ่งตัวนี่นะฮะ
นี่ของแม่ดานะคะนี่
โอ้ขอบคุณนะคะ
โอ้แม่ดานี่
แม่ด
ค่ะ
อันนี้ใครเลือกให้แม่ดาเนี่ยเลือกเองบอก
าแม่ถิน
แม่ดี
เลือกเอง
เลือกเองเป็นไง
พี่ส
เลือกเองนะ
สวยไหม
มอนเป็นคนเลือกให้
แม่ดาเลือกเองนะ
เหมือนไหม
เด้อ
โอ้เอฟ
อันนี้สมอน
สวยเด้
ซีน่ารัก
เลือก
อ
มากเลย
ให้เด้อ
ค่
นะฮะ
นี่
ะ สวยค่ะ
นี่ของแม่ละไปแล้วพุ่น
โอ้แม่ละก็สวยโอ้ลายนี้สวยนี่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 น้ำเงินแดงนะฮะน้ำเงินแดงนะ
อ้า คือเสือเสือคือเจะของค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ฮะ
ใจดีมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวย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 
นะคะ
คุณซิมซิ
สวย
ใจดีจังเลยนะคะนี่นะคะ
ใครรักลุงป้าจริงๆก็ได้สิ่งนั้นรวยๆเฮงๆค่ะรักคุณป้าจริงๆค่ะ
อ่าเดี๋ยวเบิ่งเพิ่นอันนั้นก่อน เออ
จะไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ
รักจริงนะคะ
อยู่กับลุงพลป้าแตนนี่แหละค่ะ ไปตลอดเลยนะคะค่ะไม่รู้ว่าจะไปไหนก็จะไปด้วยกันนะคะ
เดี๋ยวขาวอันนั้นดิ
ขอบคุณค่ะ คุณอวการค่ะคุณ
อันนั้นดิ
นี่
เสรีนะ
ยังอยู่บ่
นะคะ
คะสวัสดีครับค่ะ
คุณแม่ใจดีนะคะให้คนละตัว
ขาวขาวกับส้ม
ผู้ใหญ่ใจดี
คนละตัว
ใจดีมากๆเลย
ใจดีจริงๆ
ผู้ใหญ่
ไหน
นะคะ
ใจดีจากชลบุรีนะครับ
ไหนไปไหนแล้ว
วันนี้ก็
ค่ะ
นะฮะ
นี่ไง
สวัสดีครับ
มา
อยู่อยู่
ช่วยอุดหนุน
คุณ
ที่ไหนคะนี่
ป้าคำใสนะฮะ
อยู่ชลบุรีพัทยาโอ้โหอยู่ชลบุรี
อยู่ชลบุรีพัทยา
นะผู้ใหญ่ใจดีมาจากชลบุรีนะครับผมนะฮะ
จ้าเอาเอาเอากล้องมา พ่อปุ๊ก
นี่นะคะ ผู้ใหญ่ท่านนี้นะคะ ใจดีมากๆเลยนะคะ ให้เสื้อคนละตัวคนละตัวเลยนะคะ
ป้าคำใสนะฮะ ให้เสื้อคนละหนึ่งตัวหนึ่งตัว
ได้คนละตัว
ค่ะ ให้เสื้อคนละตัวคนละตัวเลยนะคะ นี่นะคะ ผู้ใหญ่ท่านนี้นะคะ ใจดีมากๆเลยนะคะ ยังให้ทุนน้องมาต่อยนะด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีอีกทุนหนึ่งนะคะ ยังมีอีกทุนหนึ่งนะคะ
ตลาดของลุงพลทั้งยูทูบเบอร์ทางร้านค้านะครับ
นะคะนี่ค่ะ ก็อย่างนี้นะคะ
ต้อง
อันนี้ก็
ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้มากๆเลยนะคะท่านช่างมีน้ำใจ
นี่ค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีนะ
โอ้สีนั้นสวยนะยายสมอนสีนั้นสวย
จริงๆนะคะ ท่านช่างมีน้ำใจจริงๆค่ะ
สวยสวย
แล้วก็ผู้ชายอีกค่ะ
แจนแจน
แล้วเราก็มาเลี้ยงให้เป็น
หนูเสียวนี่บ่
เดี๋ยว
อ่ะค่ะ
แมวแมวแมว
คือบ่เปลี่ยน
เพิ่นให้แล้วเด้อเพิ่นจ่ายเงินแล้วเด้อสามตัวนี้น่ะ
บ่แม่น
บออันนี้
สีนะของตัวมันนั่นพ้นไปเอาอัน
ข่อยอยากเปลี่ยนใหม่อยู่
ไปเปลี่ยน
มันบ่งาม
อืม
อยากเขียวนั่นน่ะ
อย่าไปอย่าไปผสมเพิ่นเด้อเพิ่นจ่ายเงินแล้วเด้อสามตัวนี่
สวยนี่ ลายนี้สวยลายนี้สวย
เพิ่นให้คนละตัว
พี่เสือโอเคไหมเนี่ย
แต่สามคนนี้จ่ายแล้ว
สวยสวยแม่มาต่อยงามไม่ตัวเดียวน้ำเด้อนั่น นั่นแหละแล้วไปเรียงกันเดี๋ยวคน
เหลืออยู่ของแม่มาต่อยเอาไปแล้วสองตัวยังไม่จ่าย
อย่าเว้าแล้วเขานะ
เอามาแล้วนะสีนี้เนี่ย
เขาคงจักเบิด
หนูถือมาสองนี่แม่ ก็มาเรียงกันนะคะ
อันนี้จ่ายแล้ว
จ่ายแล้วสามคนนะคะ นี่ของพี่เสือบอกนี่
แม่คำใส อยากได้สีขาวไหม
เอาสีขาวที่จะไปวัด
แม่ใส่ไปทำบุญด้วย
เออนั่นแหละได้ใส่ไปทำบุญ
แมน
กกอกสเตชันสวัสดีค่ะ ที่ร้านป้าคำใสกกอกนะคะ ร้านแม่คำใสนะคะมีอะไร ร้านถึงพ่อหมดพื้นเด้อค่ะมีอะไรนะคะ
โอ้
ไปทำบุญแล้วค่ะขอบคุณนะคะแม่ถิ่นก็ได้กับเขานะคะผู้ใหญ่ใจดีนะคะให้นะคะแอดบุญญาภา
สี่สิบเล็กไป
ผู้ใหญ่ใจดี
ได้ก่อนแม่มาตัว
คะ
ได้เสือผู้ละตัววะที่
จ้า
นับนับแล้วพ่อนี่หนูเอาไปสองเลย
เออ
ค่ะของแม่มันตอยเอาไปแล้วสอง
เหลือ
ให้นับ
เป็นสามบอก
นี่บอกผู้นี้บอก
จ้า
อันนี้สี่ไปหาพลด ห้า หกเนี่ยละ
หนึ่งสอง สามสี่ห้า
หกเนี่ยละ อันนี้จ่ายแล้วหนึ่งสอง
สามคนนะคะจ่ายไปแล้วสามคนนะคะ
อย่าเพิ่งเด้ออย่าเพิ่งเด้อ
เจ้าได้ไหมคะ
อันนี้นะ เดี๋ยว สวัสดีทุกท่านครับตอนนี้กำลังเลือกเสื้อนะ เสื้อเอาสีขาวนะจะได้ใส่ไปทำบุญด้วยเนาะนะฮะพอดีเลยนะครับ
หนึ่งสอง
นี่แหละ พอดีแล้ว
อันนี้จ่ายแล้วหนึ่งสองสาม
พอดีแล้ว
จ่ายแล้วไม่ต้องนับอดนับที่ไม่ได้จ่าย
ถอย
นั่นออกไปก่อน
ถอยมา
จ่ายแล้วถือก่อนด้วย
พุ่นไปหาพุ่นพุ่น
คือกระดุมไหล
หนึ่งสอง สาม ไป
ป้าตัวนี้นะคะ
รับเสื้อแล้วนะฮะผู้ใหญ่ใจดีมอบเสื้อให้นะครับซื้อเสื้อให้คนละหนึ่งตัวนะฮะขอบคุณครับ
ให้ทุกคนเลย
สี่และห้า
มาขอบคุณค่ะ
ห้าหก
เออนั่นแหละมาแล้วก็ใส่ไปเดี๋ยวเพื่อนจะถ่ายรูปเอา
คือไหมไหม
โอ้งามแหละมึงนะหัวใจความ
ไปไปซักโมกเลย
เท่าไหร่เท่าไหร่
เรียงกันไว้นะคะว่า
ขอบคุณทุกท่านแม่ใจสวัสดีครับ
แม่ดาแม่โจ้สีขาว
เจ้าสีขาวเพราะว่าไม่
ผู้ใหญ่ใจดีนะฮะคนละตัวนะฮะ
ไหนพี่ต่อห้า หก เจ็ด
เท่าไหร่เรื่องอะไรเท่าไหร่ไม่ได้
พี่ต่อสีอะไร
ให้เขาเลือกก่อนดีกว่าแล้วคือออกมารวมกัน
เออให้เขาเลือกก่อน
มันมัน
มันจะมั่ว
เอาแค่สามตัวนั้นจ่ายไปก่อน
สามตัวจ่ายแล้วเอาที่ที่ที่จ่ายไปรวมกัน
รู้เรื่อง ได้แล้วบ่จอ
เพราะว่าเขายังเลือกไม่เสร็จไง
มันเปลี่ยนได้ มันจ่ายเงินแล้ว
ป้าป้านับมาเลยแล้วจ่าย
นั่นแหละนับมาเลยนะคะนับมาเลยนะคะต่อ ต่อต่อ
งานเข้างานเข้าแล้ว
ไหนมามาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย
ค่ะแม่
ช่วยนับหน่อยช่วยนับ
ได้ได้
ที่ยังไม่ได้จ่ายอ่ะ
สวยตัวนี้น่ะ กี่ตัวแล้วกี่ตัวแล้ว กี่ตัวแล้วออกมาเรียงกันให้เพื่อนแล้วเพื่อนจะรีบไปนะคะ